แทบตายแล้วก็ส่งมาหาว่า
น่ารักอะ
สวัสดีครับพี่ออส คิดถึงคิดถึง จริงๆผมอยากเรียนผมอยากเรียนสร้างกราฟิกคอมพิวเตอร์แล้วก็อยาก
อุ้ย ที่คอแล้วค่ะคอพี่
แต่ถามว่าเพื่ออะไรได้ เรียนได้ความรู้ได้ทรัพย์ตั้งล้านกว่า
จะดุกว่าเมื่อกี้นะที่โต
ไม่ดุอ่ะไม่ดุ
ไม่ดุอะคะ
เชื่องกระต่าย
อันนี้โตโตเต็มที่ขนาดนี้
ตัวเท่านี้เท่ากระต่าย
เนาะ
เขากำลังคิดเลยลิงพันนี้ลิงจักรพรรดิ
มันกัดนะเนี่ย
ไม่กัด ขี้เล่นมากนะเมื่อกี้ผมเอาออกมาเล่นแล้ว
เนาะ
เนี่ยมันได้ใช้
โอ้กลัว ไม่กลัวมันชอบกัดพวกลิงพวกชะนีอะเมื่อก่อนเคยเลี้ยงชะนีมันโห
อะไรผมไม่ได้อยู่ในกรงแค่มีคนอยู่แขน ผมตายแล้วไม่ยอม